เอามันคือกันก็แม่มันติ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกของ
ใช่ละแม่มัน
นี่ละ
ยายคำมอดพรคุณเดชครับที่ขึ้นมาเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเอาเมืองบรรยากาศ
โบกไว้ไว้อยู่เพราะปากเพราะตีนี่ก็ได้ ยืนนาไปเล่เซ่อยู่
โอ้ยเนาะ
แม่
มึงเป็นอีหยังนี่ล่ะ
เออแม่
ฮะ
ซอยหนูเนี่ย
เป็นหยังที่จะให้ซอย
อ่านบอก
คำนี้มึงก็สิมานั่นดอชอดนพีจีเหล่า
โอ้ยจะมาอ่านดีๆแล้วนี่
เอามึงก็อ่านกับดอชอดนดนพีตน
จีเหล่า
เออ
เออดอชอดอชอดนจีจีเหล่าน้องพีโนนจำปาป๋าตามหา
ป๋าตามหา
ไปหาป๋า ซ้ำนี่จบข่าวอีเวอร์เป็นผู้ประกาศ
หาที่ฝ่ายปกครอง
เออ
อยู่หมองไหนเพิ่นก็บ่ได้บอกเด้
ไปหาไฟปกห้องเรือไฟปกหวยแล้วไป
นั่น
หวยออกนี่เอา
จะว่าไป
พระอีแม่มากนี่เด้พอยุน
มาอย่างครับ
ป้าพอยุนมาแตงตัวรอแต่มือนี่
เอาก็รอดในเสือสาวหน่อยเนาะ
โอ้เสียอูป้า อุ้ยใส่เสียกันแล้วคือคือแม่
คืออย่าง
กะทิผ้าของคำ
มันสะเทือนหลายคนเด้
เออพ่อแม่แม่
อืม
นี่แหละคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันเฮาสีมาจ้างนี่
หาสิจ้างไปงานหยัง
ไว้จ้างตัวเนาะ
สิจ้างไปงานอะไร
จ้างไปเจอเขาหาผัวกูนี่แล้ว
เอาก็ผัว
แม่แม่แม่
เขาคือว่าเล่นดีแท้ไอ้น้องหลุงหญิงอยู่จังไหนก็เล่นเก่งนะ
แม่ อันนี้ส่งมาแล้วแม่ฮัก ยู เอส เอ มาแล้วหมื่นหนึ่งหมื่นน่ะ
หาสู่
ป้า สะอ่อนจะได้ มือเงินกูสิล่าออกมือฮื้อกูสิเขามาอยู่ไม่ฮะเด็ก
โอ้ย ขอบคุณขอบคุณมาจังใดไปจังใดเนาะ
มาแต่เฮียน
เออ
อานิจจาวัฏสังขารา
ขอบคุณเอฟซีจาก ไป
เอาขอบคุณแบบใบพัสลีแม่
ขอบขอบคุณ
ขอบคุณแบบใบพัสลีอันนี้ต้องสองซับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบ
โอ้ยออกหน้าออกตาข้างเนาะเออ เอฟ ซี จาก ยู เอส เอ
จ้า
จ้าขอบคุณหลายๆที่เมตตาแม่ใหญ่มอด
เอา
เออ
เพราะได้ชื่อหมากชื่อผู้
ขอบคุณ ขอบคุณแบบลูกสาวเอาพร้อมกันเอาพร้อมกัน
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาพากูเฮ็ดไปตัวถิ่นตัวแดนมาสู่เห็นว่ากระได
เอา
เอาหมอลำไหม
ฮะ
รับน้องไหมรับน้องไหมเอาขอบคุณใหม่
เอาขอบคุณค่ะ โอ้ขอกระจิกอยู่ได้เลย
ว่ากูเก็บแอวอยู่เออ
แต่กี้ข่อยมาอยู่ที่แรกๆขอกระไดยังสี่ละพอ
เด้
เดี๋ยวนี้มิดจับเลย
เขาเตรียมไว้ให้อยู่พุ่นไกลๆพุ่น
ไหน
ปาดพวงมาไล่ตี
ก้อนหินหักเคิง
เอามันคือสิหาคือ
เอาเขาก็เตรียมเนี่ยเตรียมดึกมา
อ่ะ เอาไว้นี่สิแจกเขาหาผัว
แม่นแจกเขาหาผัว
เอาผัวตายสิ
แม่น
พ่อของลูกเนี่ยนะ
เออมันตายตัวนี้
แสดงว่าพ่อมึงตาย
อีแม่แล้วจะแจกเขาหาอีพ่อแล้วมันเราก็สิบวชอีพ่อไม่พร้อมกันเลย
โอ้บอกยี่ปวดผัวเก่าผัวใหม่
จ้ะเอาผัวใหม่
โอ้ได้มือได้เว้นไปล่ะ
บ่ท่านได้มือ
นะ
บ่ท่านได้มือหาหมอลำก่อน
หามาแล้วก่อน
จ้ะเอามาเบิ่งแม่
เอาก็ต้องเบิ่งมือต่อหามือดีๆมือไหนก็ได้ที่มัน
จะเอามือไหนแม่
ที่มันสิสะดวกเฮาแหละล่ะ
เอาหมอลำมาเบิ่งแม่พี่
เอาหมอลำสาวหน่อยแพงปีหน้าเต็มแล้วครับ
แม่
เอาเต็มฮะ
ฮะ
ปีหกเจ็ดหกแปดเต็มแล้วครับ
เต็มแล้ว
ครับ
เอาเฮ็ดจังไหน
แต่ปีนี้แต่ปีนี้อีกเจ็ดหมื่นก็สามร้อย
ปาด
มาตั้งเสาร์ที่ยี่สิบสามกันยา
อู้
ปีหน้านี่มาสองร้อยนะครับ
คันผู้ใดเงินนี่ก็ได้รับเลยเนาะ แม่มึงบาดนี่
เพราะฉะนั้นมีวงสองอยู่ยังว่า
วงไหน
ฮะวงไหนอีก
มีวงสองเอาเดี๋ยวนี้บอสโจนเสียวงใหม่
พี่
สาวน้อยมันแพ้เต็มแล้ว
เออ
นะครับก็สิพี่น้องสนใจสนใจกันขัดงานก็ตกกันกับวงสองนี่
ซื้อวงยังอ่ะ
นี่เวทีเครื่องเสียงของเสียนของเสียปียาจากระบบไฟเต็มคือเก่าบอสโจผู้บริหารรวมกับเฮียหน่อย
แม่มาจ้ะ พ่อโจสิออกจากสาวน้อยไปอยู่วงพุ่น
บ่ได้ออกครับเฮ็ดสองวงครับบริหารสองวง
พี่
ไปอยู่วงคุณมิตรผู้บ่าวผู้สาวครับ
ถ้าสมมติว่าอยากได้อีกมือนึงมือนึงมันเต็มวงใหญ่นี่เต็ม
เออ
ไปจ้างวงพุ่น
หรือเสียสองวงเลยก็ได้
ไปจ้างวงบุญ โอ้ซ้ำซ้ำได้วงเดียวกัน
ระบบแท้ สับได้วงเดียวกัน
วงเดียวกัน
บ่ต้องห่วงครับระบบการบริหารจัด
เอาคันดีว่าต้องคุย
นะ
สามแสนเก้าแสนกว่ากระจ้าง
สาวน้อยลำเพลินโชว์
กู กูว่ามึงหลงเสียงมึงบอก
มันเสียงแหบแม่หนูเสียงแหบยักเป้าท่วงกูเลยกูสั้นอยู่ มันเสียง
วงนั้นรับอายุสิบหกปีครับ
เออเออ
เอาสิบหกปี
เท่าเท่าที่ถือว่าเอาครับ
อ้ออ้อตัวนี่แม่
เออ
เออ
เท่าเท่าว่าเอา
ว่าเอา
เออเอาปากกาปากกาดิฉันเอาคะแนนนะลูกเด้อขึ้นมาโซ่ดูอายุสิบหกปี
เอาเก้าอี้มาให้แม่นะล่ะ
ถ้าถึงใจก็สิจ้างดอก โอ้แต่ได้ยินเสียงดนตรีกับม่วนเลยไหม กูเห็นทางหลังกูจะเป็นกูพ่อใจ เห็นแต่ทรงผมเนาะ สุดยอดเลย
พ่อ พยุน
อ่ะ
คือว่าสิบหกปีนึง
ครับกลับกัน
อุ้ยมันเหี่ยวก็แม่ข่อยเป็นตัวนี้แม่
กูบอกมึงอย่าอิงกูที่ไหน
แล้วสมมติตัวข้านี้ มีน้ำว่าน้องขุนแผน รับคุณจะฟังคุณแม่
เอามันมันเข้าเรื่องเลยสิ
เอาเลี้ยงเลย พ่อแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียไปมีสัว แม่รับแล้ว
แสดงว่าบักนี่เป็นลูกกำพร้า
เป็นอย่าง
มันห้องหาพ่อแม่เออมันว่า
โอ้ของกูรู้ละกูมานายปอสีฟังลำเด้ เอามึงกะลำไปเป็นมึงมาสาสุกูเห็นยังบักฮา ฮอดใส่ผู้บาด
ข่าวเมียมีสู้มีสู้
สู้ฮอดสู้
ที่สุด เอาลืมแล้วบัด
วันทองเอ้ย
แม่นบ่
แม่
เออ วันกับวันวันทองเอ้ย
เออ
กูสิบูเพมังชีวามึงจะต้องหมุน โอ้ฮอดสี สั่งมาสุนแทมือนี้ชีวาเจ้าสิบ่ยังเออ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 อ้อยดอก โอ้ยแม่
แสดงว่างานล่ำมันหลายอีหลี
เป็นยังไง
สังเกตเบิ่งสูตรมันเด้อ
เป็นยังไง
คือสิบ่ได้ซักจักเทื่อดอก โอ้ยมันสีหยังล่ะสู
โอ้สีกุยทุย เขาเรียกว่าสุดหลักสี
สีส้มสีส้ม
มันมันสมแต่สีเนี่ย
ส้มยังกันน่ะ
กินมันก็สม สั่งเลย
ปาด
สมมุตินำไปต่างท้องเดือ โอ้ขออนุญาตแม่ คนว่าเองมีนำแล้วว่าคุณแผน คนใจสมัยเสียงค่อยแข็งมาเนี่ย ก็สุภาพเลย ขุนแผน โอ้โทษเจ้าหูหนวก
อ๋อ
พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวนี้สิบบัตรสร้างหาบันมึงเขากระบอกว่าเมียเขามีสู่ใหม่ เมียมันเนี่ย สู่ได้ยัง ที่อีวันทองเอ๋ย
มันฟ้องยาแบบใส่
ผัวนี้ไปซ้ำนี่มึงนั่นก็สร้างเป็น นั่นหาเมียมันตายโลด
อืม
เวรกรรมหยังก็บ่รู้ของขุนแผนอีเว็บทองอีหาอีหีเชี่ยวคือแม่กู
นี่ก็ได้
กลัวแหละ
ฉันบอกเขี้ยวสิได้มึงนี่ที่ปอบนี่ ห่วย
ในที่สุด มันก็ไม่ยืนออกก็บอกคุณสั่งอยู่ดี เล่นสู้กับผัวในแม่อีวันทองอยู่ในเรื่อง
มันบอกเรื่องมันน่ะนะ
กูเจ็บอกปั่นไฟใหม่กูเจ็บใจปั่นฟ้าผ่า อากู หลงกู อากู หลงกู
ต่อบอก มันม้วนไม่ได้หยอด
ก่อนที่พากูเจ้ากูพากูเจ้านี้
ไม่ยัง
ไปได้ตัวนี้ ถ้าแกเขาดึงขึ้นมา